ลูกไม่มีแม่อะไรอย่างเงี้ยพ่อมึงก็พิการแม่มึงก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากมีแม่เหมือนคนอื่นอะ
เอ่อ ชีวิตที่สุพรรณอยู่กับใครครับผม
ก็อยู่กับพ่อกับพ่อคุณ
พ่อคุณคือ
ก็พ่อของแม่
พ่อของแม่ อ้าว ไม่ใช่พ่อของพ่อเหรอ
ไม่ใช่ปู่ย่าตายไปตั้งนานแล้วเราโตมาก็คือเขาก็อยู่กันสองคนเนี่ยก็คือโตมาจำความได้เขาก็มีมีพ่อมีมีพ่อคุณแล้วอะ มันก็มีความสุขสุขตรงที่ว่าเรา เราเหมือนไม่ได้ไม่ไม่ขาดความรักแต่มันแค่ไม่มีแม่เฉยๆความรักจากแม่เราไม่เคยมีแต่ว่าถามว่า พ่อให้ความรักไหมให้พ่อคุณให้ไหมมันมันก็เหมือนเติมเต็มให้เราตรงที่เราขาดไป
มีความสุขดี
ก็มีความสุขดีแต่เวลาช่วงช่วงหนึ่งที่ที่ต้องเกี่ยวกับแม่เนี่ยมันก็จะ แวบหนึ่งขึ้นมาอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นปมในใจเราอะ
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน
มันก็เกิดคำถามแต่ว่ามันไปถามถามใครอะถามถามพ่อพ่อเขาก็ตอบแต่เดิมๆก็บอกแม่แม่ลาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกมึงจะไปถามหามันทำไมอะไรทำนองเนี้ย
เราถามอะไรพ่อ อ๋อ
ใจจริงเลยก็คือก็คืออยากเจอแม่ด้วยแหละ
อืมอืม
มันก็คือมันก็อยู่ข้างในลึกๆของเราแหละ
อืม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 
ไม่มีใครไม่อยากเจอแม่เนาะ
ฉันตาแดงฉันอ่อนล้า
แม้ในใจลึกๆของพี่นีจะอยากเจอแม่แค่ไหน ก็ทำได้เพียงเก็บงำความรู้สึกนั้นเอาไว้เพียงลำพัง
อ้อนเพียงสักครั้งได้พบเธอ
ก็ได้แต่เก็บไว้เพราะมันทำอะไรไม่ได้อะ บางทีเพื่อนก็ล้อลูกไม่มีแม่อะไรอย่างเงี้ยพ่อมึงก็พิการแม่มึงก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากมีแม่เหมือนคนอื่นอะ มันก็มันก็รู้สึกน้อยใจ เราอยากมีเหมือนคนอื่นแต่เราไม่ไม่มี
เด็กหญิงเติบโตที่จังหวัดสุพรรณจนกระทั่งอายุได้ห้าขวบ เธอก็ต้องย้ายตามพ่อมาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ